วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมากับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.เพื่อมาพบปะและเยี่ยมชมเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ จากการเข้ามาสนับสนุน และให้การช่วยเหลือของธกส.ครับ ท่านผู้ชมก็คงได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าความสำเร็จของพี่สามารถเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่เป็นเกษตรกรอันดับแรก ๆ ของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเลยก็ว่าได้นะครับ และความสำเร็จเหล่านี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือของธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรด้วยนะครับ วันนี้เผื่อว่าเกษตรกรหลาย ๆ คนนะครับที่อยู่ทางบ้านได้ดูอยู่ และก็มีความสนใจอยากจะได้รับความช่วยเหลือแบบนี้บ้างครับ ผมอยู่กับพี่นรินทร์สุวรรณบริรักษ์ครับผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแล้วครับเขาจะมาพูดคุยถึงประเด็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกษตรกร และก็การที่จะผลักดันเกษตรกรอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จแบบพี่สามารถครับ สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
ยินดีครับ
ครับ
ให้คุณสามารถได้มีการพัฒนาหรือว่าสร้างอาชีพให้แบบมั่นคงได้
ใช่แบบที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับคราวนี้ต้องถามพี่นรินทร์ก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับว่า
ครับ ใช่ครับ
หลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือเกษตรกรแบบนี้ หรือว่าหลักเกณฑ์ในการที่ให้เกษตรกรเข้าไปรับความช่วยเหลือจากเราเนี่ยครับ
ครับ
มันต้องมีคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าการที่เกษตรกรจะเดินเข้ามาหาเราเพื่อให้เราช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
ตามพระราชบัญญัติของธกสเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นเกษตรกรนะฮะเป็นเกษตรกรเมื่อเป็นเกษตรกรแล้ว
ครับ คือเป็นเกษตรกรอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเหรอครับ
ครับ ต้องมีความรู้ความสามารถในด้านนี้นะฮะ แล้วก็ มีโปรเจกต์
ครับ
หรือ
ครับ
มีโครงการที่จะสร้างอาชีพ
ครับ
แล้วโครงการตรงนี้เนี่ย ต้องมาคุยกัน
ครับ
ว่าโครงการตรงนี้มันเหมาะสมกับภาวะการตลาดในปัจจุบันไหมนะฮะ
อืม
นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะมาดูโปรเจกต์เนี่ยเราจะต้องไปสอบลูกค้าที่บ้าน
ครับ
ครับไปถึงบ้านเลยฮะไปดูว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงการทำมาหากินเป็นยังไง
ฮะ
ครับทำจริง
ครับ
นะ
หรือไม่
ฮะแล้วก็
เออ
อ่า
เช็คดูเพื่อนฝูงว่า
ประวัติ
ลูกค้าคนนี้
มีอุปนิสัยยังไงเหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับอื
นะฮะเราเช็คถึงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ม
ครับ
แล้วพอเราดูอุปนิสัยใจคอเรียบร้อยดูความน่าเชื่อถือของเกษตรกรแล้วเนี่ยเราก็มาดูโปรเจก
ครับ
ครับ
ต์ว่ามันเหมาะสมกับภาวะตลาดไหม
อืม
ดูแล้ว
มีความเป็นไปได้ไหม
ความรู้ความสามารถเป็นไปได้ไหม
ครับ
ฮะพอที่จะส่งเสริมสนับสนุนไหมถ้าเรามองว่าไม่ไหว
ครับ
เราก็จะแนะนำว่าคุณควรจะไปศึกษาอบรมจากตรงไหนตรงไหนมาก่อนนะ
ครับ
อืม
จะส่งไปเทรนเนอร์นะฮะ
อ๋อพี่ครับแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเรื่องของแผนที่เขามีการเอามาส่งอย่างเช่นเกษตรกรมีแผนอยากทำอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ย
อืม
อือฮึ
เอาไปส่งเราเนี่ยเขาต้องมีการรวบรวมไปลักษณะไหนอะครับหรือว่าคิดไปเป็นแค่นามธรรมไม่ต้องมีการนำเสนอเป็นรูปธรรมอะไรก็ได้
เบื้องต้นเนี่ยไปพูดคุ
ครับ
ยแล้วเราก็จะมีทีมพนักงานพัฒนาธุรกิจเนี่ย
ครับ
แนะนำในการที่จะเขียนโครงการสอบถามในการทำโครงการจาก
ครับ
เริ่มต้นจนถึงการตลาดก็คือตั้งแต่ คุณจะทำยังไง จะให้เราช่วยยังไง
อืม
ครับ
แล้วจะตลาดจะไปยังไงต่อ
ครับ อืม
พูดคุยกัน
ครับ
อ่า
ฮะพูด
ก็
แล้วก็
คุยกัน
คือมีการมา
มาตรวจสอบดู
รวมหัวคุยกันก่อน
ใช่
ว่าจะการตลาดไปทางไหนรูปแบบเป็นอย่างไรและถ้ามัน
อือฮึ อือฮึ ฮะ
ถ้ามันไม่โอเคก็คือมีการอบรมใช่ไหมฮะ
ก็จะแนะนำว่า น่าจะไปอบรมจากศูนย์นี้นะอย่างเช่นที่นี่เนี่ยมันจะมีสหกรณ์โคนมของ
ครับ
นครราชสีมาเขา
เดนมาร์กไทยเดนมาร์กไทยเดนมาร์กเนี่ยเขาจะ
ครับอ๋อ
อบรมสมาชิกคนที่จะเลี้ยงโคพออบรมเรียบร้อยปุ๊บมีความรู้ความสามารถ
ครับ
ครับ
เราเชื่อถือแล้ว
ครับ
ครับ
เราก็จะสนับสนุนเงินทุน
อ๋อต้องมีความรู้ก่อนเหมือนพี่สามารถเขา
พอ ใช่ใช่
ครับ ในปีแรกหรือว่าโครงการแรกนี่เราสนับสนุนเงินทุนจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อืม ไม่มีขอบเขตณวันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่า
ไม่มีขอบเขตเหรอฮะ
ความรู้กับโปรเจกต์
ครับ
อ่าครับ
ว่ามันควรจะตรงไหนก่อน
พวก
ครับ
เช่นอย่างพี่สามารถเนี่ยเบื้องต้นก็เป็นสมาชิกมาตั้งแต่ปี
ครับ
ครับ
44 44แกก็จะไต่มา หมื่นสองหมื่นเป็นแสนเป็นล้านณวันนี้เนี่ย5 ล้าน
อื ม
5
ครับ
ครับ
ล้าน
ก็44ถึง55ก็ประมาณ11 ปี
11 ปี
11
11
ครับ
ปี
ปีเนี่ยก็มีการ
11ปี
กู้มาโดยตลอดแต่ว่ากู้ก็ในโครงการของธกสของเราก็มีการ
อืม ครับ
ครับ
ไต่เต้าระดับเพดานขึ้นไปเรื่อย
ครับอย่างพี่สามารถเนี่ยแกจะเริ่มจาก7ตัว
ๆครับ
แกจะซื้อวัว จากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือทางสาย
ครับ
ครับ
พันธุ์
เราแนะนำไหมครับ
แล้วก็
ในการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มันมีสหกรณ์เขามีสหกรณ์ เนี่ยเขาจะแนะนำว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากจุดไหนดี
ครับ
แล้วก็แนะนำการเลี้ยง
ครับ
จาก7ตัวณวันนี้มี130กว่าตัว
ครับ
ครับ
ครับ มีวัวที่ให้นมเนี่ยประมาณ50กว่าตัว
ครับ
อืม
ครับแล้วก็อีก80ตัวก็เป็นวัวสาวที่เตรียมที่จะ
ตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์ต่อไป
ตั้งครรภ์
มีลูก
ครับ
ครับตรงนี้เรามีการแนะนำโปรเจกต์หรือว่าแนะนำแนวคิด วิธีการอะไรใหม่ๆเข้าไปไหมฮะ
มีฮะ
เรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้าไปมีไหมฮะ
นอกจากสหกรณ์ที่เขารวมกลุ่มกันในการพัฒนาความรู้ในการทำอาชีพแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังมีการเหมือนกับเป็นการจอยกับฟาร์มต่างๆที่มีคุณภาพเราก็จะพาลูกค้าเหล่านี้
ครับ
นะครับไปศึกษาดูงาน
อืม
ครับ
อืม
ไปอบรมไปเรียนรู้โดยที่เกษตรกรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
ครับ
ธกส.ก็จะ
ออกให้
สนับสนุนให้
สนับสนุนให้ครับ
อ๋ออย่างเช่นพี่สามารถเป็นเกษตรกรหนึ่งในเครือข่ายของเราเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็จะมีการรวบรวมเกษตรกรต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายที่เราคิดว่าจะพากลุ่มเหล่านี้แหละ
ครับ
ครับ
ใช่
ไปดูงานศึกษากับกลุ่มที่เขาโตกว่าที่เขามีเทคโนโลยีที่ดีกว่าอ๋อก็เสริมความรู้ให้เขาไป
ใช่ ครับ ครับฮะ
ครับแล้วถ้าคุณผู้ชมทางบ้าน อยากจะเข้ามาขอโครงการหรือว่าเข้ามาขอ การสนับสนุนจากธกสเนี่ยเขาจะต้องตระเตรียมในส่วนของอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยธกสเนี่ยมีเครือข่ายอยู่แทบทุกอำเภอ
ครับ
นะฮะเริ่มต้นจากหน่วยอำเภอไปสาขาจากสาขาไปสำนักงานจังหวัด
ครับ
ทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มที่หน่วยอำเภอ
ครับ
ครับ
หน่วยอำเภอเนี่ยเราก็จะเข้าไปพูดคุยว่าณวันนี้เนี่ยเรามีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่การทำงานของหน่วยนี้นะ
อ่า ครับ
ฮะเอาบัตรประชาชนเอาทะเบียนบ้านทะเบียนสมรสหลักฐาน
ครับ หลักฐานที่ดินต่างๆมา
การทำมาหากินไป ครับ
ครับ
แล้วก็ โครงการเบื้องต้น
เป็นยังไงบ้าง
ที่เราแนวล่างๆไว้อะมันยังไม่ต้องสมบูรณ์
ครับ
100% หรอกเอามาพูดคุยกันว่าณวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
เราอยากจะทำอันนี้
ครับ
นะครับ มีภาคการตลาดอย่างนี้
ครับ
ครับ
เราก็จะสอบถามความน่าเชื่อถือความเหมาะสม
ครับ
ตาม ทฤษฎีหรือตามหลักวิชาการแล้วเราก็แนะนำแล้วก็ส่ง ช่วยกันเขียนโครงการขึ้นมา
ครับก็คือว่าเกษตรกรอาจจะไม่มีความรู้ครบถ้วนครบวงจรแต่ว่าเมื่อเข้าไปสอบถามกับเราแล้วเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้เพิ่มเติมโดยตลอด
แล้วก็ ใช่ อือฮึ ครับครับ
ก็สามารถที่จะช่วยกันปั้นช่วยกันร่างจนเป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบได้
อือฮึ ครับครับ
ครับ และจำเป็นไหมครับว่าที่เกษตรกรจะต้องมี โปรเจกต์ที่แปลกใหม่ในตลาดในส่วนที่เขาจะทำ มีความแปลกใหม่มีความแตกต่างจาก
คือ
โครงการหรือว่าโปรเจกต์ที่เขาที่อยู่ในท้องถิ่นของ
ที่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาแล้วมีความจำเป็นไหมฮะ
ไม่ครับไม่จำเป็นมันอยู่ที่ว่าความรู้ดั้งเดิมเขา
ครับ
กับอนาคตที่เขาคิดว่าเขาจะไป
ว่ามันไปกันได้หรือเปล่า
ใช่ฮะบางคนเนี่ย
ครับ
มีหลักการตลาดที่ดี
ครับ
ครับ
มองภาพไปไกลไกลกว่า
อ่า
คือ
ตลาดที่เป็นอยู่
มีวิสัยทัศน์คือก้าวล้ำนำโลกไปเลย
อ่าฮะ
แต่มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย
ยังเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องดึงกันกลับมาเฮ้ยคุณไปทีละ step
ครับ อ่า
อ่า
นะ
ครับ
คุณอย่าไปโดดไปอย่างนั้น
ครับ
อืม
มันความเสี่ยงสูงเราก็จะดึงกันลงมา
ครับ
อันไหนที่เขายังไปไม่ได้เราก็จะแนะนำเพิ่มเติม
อืม ครับ คือให้ก้าวไปทีละขั้นเน้นอย่างนี้มากกว่าแล้วเราก็จะค่อยๆสนับสนุนไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะ
โอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีของธกสเลยทีเดียวในการสนับสนุนเกษตรกรต่างๆเนี่ยให้มีความประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลักดันส่งเสริมความรู้แล้วก็พัฒนากันตั้งแต่ช่วงต้นน้ำไปจนถึงการประสบความสำเร็จไปถึงปลายน้ำเลยที
ครับ ใช่
ครับ
เดียวนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องดีมาก
สุดท้ายอยากให้ คุณพี่ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับเขาอาจจะเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านอาจจะมีความคิดที่อยากจะ
อ่า
ขอแหล่งเงินทุนจากธกสใช่ยังไม่กล้า
คิดแล้วแต่ยังไม่กล้า
นะฮะ
ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็ เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ การที่เราเรียนจบมาใหม่ๆหรือเรากำลังจะแยกครอบครัวหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แล้วเรายังหาแหล่งเงินทุนไม่ได้
ครับ
ครับ
นะครับ
อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับ
อืม
ทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตนะฮะ
ครับ
แล้วเราคิดว่ามันจะ
สามารถเลี้ยงเราดูเราได้
เป็นหนทาง ให้เราเจริญเติบโตได้
ครับ
เดินเข้ามาหาเราครับธกส.มีหน่วยอำเภออยู่800กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับพร้อมให้การแนะนำพร้อมให้การสนับสนุนทุกท่านครับ
ครับ ครับถึงโครงการของเกษตรกรที่เข้ามานำเสนอให้กับเราเนี่ย
นะ ครับ
จะไม่ผ่านเราก็ยังมีส่งเข้าไปอบรมใช่เราไม่ทอดทิ้งใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ เรามีคำแนะนำครับเรามีคำแนะนำดีๆให้
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นรินทร์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับโอ้และแจ็คและก็ท่านผู้
ครับ
ครับ
ชมทางบ้านนะครับในการเข้าไปขอความช่วยเหลือจากธกสนะครับโครงการเกษตรต่างๆที่ท่านคิดว่าอยากจะทำอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีรายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวโดยสุจริตนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผ่านธกสทุกสาขาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นรินทร์มากๆคร
ยินดีครับ คัรับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ และทั้งหมดก็คือแนวทางง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการขยายกิจการการเกษตร ก็สามารถเดินเข้ามาปรึกษาธกส.ทั่วประเทศได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายเก่า รายใหม่ หรือผู้ที่อยากเริ่มต้นนะครับธกส.เขาก็มีรูปแบบความรู้ตระเตรียมไว้ให้อย่างครบวงจร และก็รับประกันความสำเร็จอีกด้วยนะครับ
คุณโอครับผมว่าคุณต้องขอบคุณธกสมากๆเลยนะครับไม่งั้นคุณไม่มีงานทำแบบนี้แน่ผมว่า
ใช่แล้วครับ โอ้โหสาธุนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีธกส.ให้การสนับสนุนพี่สามารถนะครับก็ไม่มีฟาร์มโคนมที่ใหญ่
ครับ อืม ครับ
มีวัวประมาณ100 กว่าตัวขนาดนี้
โอ้โหครับ
และผมก็มาอยู่ที่นี่ได้ความรู้มากมายเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับและนี่จะไม่กลับไปบวชแล้วใช่ไหมไม่จะไม่กลับไปในเมืองแล้วใช่ไหมฮะ
คือไม่ไปแล้วในเมืองครับอยู่นี่มีความสุขดีแล้วเดี๋ยวมีอะไรหลายๆอย่างต้องให้เรียนรู้นะฮะไม่ใช่แค่ฟาร์มโคนมท่านผู้ชมครับที่จังหวัดที่นี่ครับยังมีอีกหลายสวนยังมีอีกหลายไร่ที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าไปสืบไปค้นไปหา
โอ้ ครับ อืม อืม โอ้โหไปขโมยไม่เอานะไปสืบไปค้นไปหาไปทำงานให้เขาสร้างประโยชน์ให้เขานะคุณโอ้นะ
ไม่เอาไม่เอา ใช่สร้างประโยชน์แลกความรู้ดีกว่าคุณแจ็ค
ครับก็ต้องบอกว่าธกสเนี่ยเขาให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยในแหล่งของความรู้แหล่งเงินทุน
ครับ
แล้วก็ให้กับข้อมูลต่างๆดีมากเลยนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการจะเป็นลูกค้าธกส.นะครับหรือว่าอยากจะขยายฟาร์มให้ใหญ่โตขึ้นอยากจะขยายพื้นที่ไร่พื้นที่นาพื้นที่สวน
ครับ อืม ครับ
ให้มันกว้างขวางมากขึ้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดต่อธกส.ได้นะครับทำตามขั้นตอนให้ทุกอย่างแล้วรับรองว่าท่านจะผ่านแล้วก็มีได้รับความประสบความสำเร็จแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าใครที่สนใจจริงๆเนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านช่องทาง K-Station ของเราเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือว่าทางรายการเกษตรพาลุยติดต่อมาทางคุณแจ็คก็ได้
ครับใช่ครับโทรเข้ามาเลย
เราจะเป็นสื่อกลางในการติดต่อให้
ครับที่ 029677014 ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่รักโอชอบโอคิดถึงกันอยู่ก็สามารถส่ง SMS มาหาโอได้ทางหมายเลข 4689110 นะครับหรือว่าส่งมาหาคุณแจ็คก็ได้
ครับ ครับวันนี้คุณโอเขาบอกว่าจะขอตัวไปทำงานก่อนนี่ 5 โมงเย็นยังไม่เลิกงานอีกเนี่ย
ใช่ โอ้ทำตลอดแหละผมทำตั้งแต่เช้ายันค่ำยันบ่ายเป็นงานที่เรารักไง
โอ้โห โอ้โห ครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณโอเขาไปทำงานที่เขารักต่อไปแล้วคุณผู้ชมกับผมพบกันใหม่ในโอกาสหน้า
งานมาแล้วฮะ
งานมาแล้วเดี๋ยวนี้งานของคุณโอครับ
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนดีไหม
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกษตรพาลุย
เกษตรพาลุยไปครับงานคุณ
เดี๋ยวผมทำก่อนนะโอเค